ปัญหาการใช้ยาเกินความจำเป็นและการถูกโฆษณาชวนเชื่อนะคะ ก็ทำให้ชาวบ้านส่วนหนึ่งนั้น ไปซื้อยามาทานเองโดยไม่รู้ถึงพิษภัยและผลข้างเคียงของยาเหล่านี้นะคะ นี่เป็นสิ่งที่เภสัชกรนั้นไม่ควรทำแต่ว่าเพียงหน้าที่ของการจ่ายยาให้กับคนไข้เท่านั้น แต่ว่าควรจะต้องทำในเชิงรุกมากกว่า ด้วยการให้ความรู้กับประชาชนที่มาซื้อยาอย่างปลอดภัยค่ะ ซึ่งเป็นภารกิจที่เภสัชกรจะต้องทำหน้าที่คุ้มครองผู้บริโภคด้วย แต่เนื่องจากบุคลากรทางด้านนี้มีน้อยนะคะทำให้ล่าสุดนั้นมีการเปิดเป็นหลักสูตรเพื่ออบรมด้านการคุ้มครองผู้บริโภคให้กับเภสัชกรค่ะ ติดตามจากรายงานของคุณ Siriporn Kitprakob
หนอกที่ขึ้นบริเวณต้นคอและใบหน้าที่บวมเป็นอาการที่เกิดขึ้นหลังจากหญิงชราวัย 78 ปีคนนี้กินยาผงสมุนไพรที่มีการอวดอ้างสรรพคุณว่าสามารถช่วยรักษาอาการปวดเมื่อยเหน็บชาอัมพฤกษ์อัมพาตได้ผลดีติดต่อกันมานานกว่า 6 เดือนโดยไม่รู้ว่ามีสารสเตียรอยด์ผสมอยู่เช่นเดียวกับชาวบ้านอีกหลายคนซึ่งหากได้รับสารสเตียรอยด์สะสมเป็นเวลานานก็อาจทำให้เป็นโรคเบาหวานกระเพาะเป็นแผลกระดูกผุและภูมิคุ้มกันลดลง การไม่มีระบบเฝ้าระวังการใช้ยาอย่างเหมาะสมในโรงเรียนก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาใหญ่ที่สร้างความกังวลให้กับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดและครูในโรงเรียนต่างๆเพราะสุ่มเสี่ยงต่อการทำให้นักเรียนเกิดอาการแพ้ยาและเกิดภาวะเชื้อดื้อยาขึ้นได้ เช่นเดียวกับการโฆษณายาและอาหารเสริมผิดกฎหมายทางสื่อวิทยุท้องถิ่นเคเบิลทีวีและทีวีดาวเทียมที่กำลังสร้างผลกระทบให้กับผู้บริโภคในวงกว้างและเป็นปัญหาที่สะสมมานานซึ่งขณะนี้อย.เองก็ยังไม่สามารถจัดการปัญหาได้ทั้งหมด นี่เป็นเพียงปัญหาส่วนหนึ่งที่ผู้บริโภคถูกละเมิดสิทธิด้านยาและสุขภาพทำให้สภาเภสัชกรรมต้องก่อตั้งวิทยาลัยการคุ้มครองผู้บริโภคด้านยาและสุขภาพแห่งประเทศไทยขึ้นเพื่อฝึกอบรมเภสัชกรให้มีความรู้ความชำนาญด้านการคุ้มครองผู้บริโภคให้มากขึ้นเนื่องจากปัจจุบันมีเภสัชกรที่ทำงานด้านนี้ประมาณ 3,000 คนเท่านั้นจากเภสัชกรทั้งหมดที่มีอยู่กว่า 27,000 คนทั่วประเทศ
ผมคิดว่าเภสัชกรเราที่มีอยู่ในขณะนี้นะครับซึ่งอยู่ตามโรงพยาบาลนะครับในชุมชน เราเรียกว่าโรงพยาบาลชุมชนนะฮะแล้วก็โรงพยาบาลสร้างเสริมสุขภาพตำบลเนี่ยน่าจะต้องมีจำนวนหรือการปรับบทบาทให้มีเพิ่มมากขึ้นนะครับอย่างที่หลายท่านอาจจะคิดว่าเรามีเพียงบทบาทอยู่แต่ในการจ่ายยาเนี่ยนะครับอาจจะต้องมีการสนับสนุนส่งเสริมเภสัชกรที่มีบทบาทด้านการคุ้มครองผู้บริโภคให้มากขึ้นพื้นฐานที่
วิทยาลัยการคุ้มครองผู้บริโภคด้านยาและสุขภาพแห่งประเทศไทย
เขา นะครับจะต้องใช้ ในการที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
ก่อตั้งขึ้นเป็นครั้งแรกของโลก
หรือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหรือ
โดยจะมีการพัฒนาความรู้ให้กับเภสัชกรที่เข้ารับการอบรมหลักสูตรนี้ใน 5 ด้าน
ผมมาเป็นรุ่นแรกสมัยปี 2364 นะ 600 อำเภอนะมีอยู่
ได้แก่องค์ความรู้ด้านการระบาดวิทยา การจัดการความเสี่ยงด้านยาและสุขภาพ การจัดทำข้อเสนอเชิงนโยบาย การบังคับใช้กฎหมายอย่างมีประสิทธิภาพ และการเสริมสร้างศักยภาพของชุมชน ในการดูแลสุขภาพ ป้องกัน และแก้ไขปัญหาจากการบริโภค
เภสัชกรที่ทำงานในชุมชนนะครับถ้าได้ดึงเอาบทบาทเอาปัญหาเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยก็จะสามารถทำให้เกิดการขับเคลื่อนนะครับนโยบายหรือมาตรการในการแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นในหลักสูตรเนี่ยนะครับเมื่อเข้าไปพบปัญหาในชุมชนเนี่ย สามารถใช้หลักที่เราเรียกว่าระบาดวิทยาบอกขนาดของปัญหาบอกความรุนแรงของปัญหาจำนวนประชากรที่มีผลกระทบเนี่ย ก็จะแก้ปัญหาไม่แต่เพียงในพื้นที่ของตนเองที่อาจจะแนะว่าไปออกสุขศึกษาให้ความรู้ซึ่งผมคิดว่าไม่พอนะครับคงจะต้องใช้มาตรการอื่นๆอธิบายแบบนี้
หลังจากวิทยาลัยแห่งนี้ได้รับการอนุมัติหลักสูตร ผู้อำนวยการคาดว่าจะสามารถเปิดรับสมัครเภสัชกรรุ่นแรกได้ภายในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ โดยตั้งเป้าว่าจะผลิตเภสัชกรสาขานี้ให้ได้ 100 คนภายใน 1-2 ปีนี้ เพื่อยกระดับมาตรฐานวิชาชีพเภสัชกรรม โดยยึดถือประโยชน์สูงสุดด้านการใช้ยาและสุขภาพของประชาชน ให้ได้รับความปลอดภัยและคุ้มค่าในการบริโภคไปพร้อมๆกับการหนุนเสริมให้ประชาชน สามารถคุ้มครองตัวเองและชุมชนได้ Siriporn Kitprakob ไทย PBS รายงาน